ฉันไม่ได้อยากจะรบกวนคุณหรอกนะ แต่แค่อยากจะบอกว่าใยแมงมุมเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดในโลก เส้นใยเคฟลาร์ที่ใช้ทำเสื้อเกราะที่ว่าแกร่งแล้ว ยังต้องพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่แมงมุมผลิตขึ้นมาจากร่างกายของพวกมัน อาจฟังดูน่าเหลือเชื่อ เพราะมันกลับฉีกขาดได้อย่างง่ายดายทุกครั้งที่คุณแตะโดนมัน นั่นเป็นเพราะเส้นใยบางๆเหล่านั้นมีความลับซ่อนอยู่ เช่นเดียวกับโลหะส่วนใหญ่ที่สามารถแตกสลายได้ในพริบตา แม้ว่ามันจะหนามากก็ตาม ข่าวดีคือมันไม่มีแมงมุมขนาดยักษ์ในโลกนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีทางติดอยู่ในกับดักของมันได้ แต่ข่าวร้ายก็คือถ้าแมงมุมนับพันตัวที่มีเส้นใยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก รวมตัวกันถักทอใยขนาดใหญ่รวมกันขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ คุณเจอปัญหาแน่ <laughs> ใยแมงมุมที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นของแมงมุมดาร์วินบาร์คที่มีความทนทานมากเป็น2เท่าจากใยแมงมุมสายพันธุ์อื่น และแม้ว่าตัวของพวกมันเองจะมีขนาดที่เล็กกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางการเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในโลกได้ พวกมันสามารถสร้างรัศมีของใยได้ใหญ่ถึง 2.8 ตารางเมตร ที่สามารถทอดตัวยาวเหนือแม่น้ำได้อย่างน่าเหลือเชื่อโดยแมงมุมตัวเมียจะยิงเส้นใยให้ลอยไปตามลมจนไปถึงอีกฟากของแม่น้ำและยึดติดเข้ากับต้นไม้หรือพุ่มไม้แถวนั้น ซึ่งระยะทางของมันอาจไปได้ไกลถึง 25 เมตรอย่างง่ายดาย คุณจะสามารถเห็นแมงมุมชนิดนี้ได้เฉพาะในป่าเขตร้อนในมาดากัสการ์ ทีนี้ลองสมมุติดูว่ามีแมงมุมดาร์วินบาร์กนับหลายร้อยตัวมาสร้างใยหนารวมกันที่เหนือแม่น้ำ แล้วในขณะเดียวกัน คุณกำลังพายเรือคายักล่องผ่านไป คุณจะไม่มีทางสังเกตเห็นใยกับดักขนาดใหญ่ของพวกมันได้จากระยะไกล และกว่าจะเห็นมันก็สายเกินไปแล้ว ตอนนี้ตัวคุณติดอยู่กับใยในอากาศ ส่วนเรือของคุณก็ไหลตามแม่น้ำไป ขณะที่คุณติดอยู่ในอากาศอยู่นั้น เครือข่ายเส้นใยนับพันเส้นก็สร้างแรงสั่นสะเทือน ส่งสัญญาณไปให้พวกแมงมุมรู้ว่าอาหารเย็นพร้อมเสิร์ฟแล้ว คุณไม่มีมีดพกหรือมีดพระติดตัวมาด้วยเลย ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำคืออยู่เฉยๆเพื่อออมแรงเอาไว้ก่อน และยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งติดแน่นมากขึ้นเท่านั้น ความจริงก็คือใยของแมงมุมมีความเหนียว ถ้าคุณขยับกาวของมันก็จะยิ่งติดตามตัวคุณมากขึ้น และทำให้เคลื่อนไหวได้ช้าลง แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีกลุ่มของแมงมุมคริเบลเลตที่ใยของพวกมันนั้นแห้งสนิท ซึ่งแต่ละเส้นใยจะถูกปกคลุมด้วยกลุ่มหมอกม่านบางเฉียบ และหากเหยื่อที่ติดอยู่เริ่มเคลื่อนไหว กลุ่มม่านหมอกบางๆนี้ก็จะรวมตัวกันและแข็งแรงขึ้น ทำให้แมลงพวกนั้นติดแน่นขึ้นไปอีก เมื่อมีแมลงมาติดใยแมงมุมแล้ว พวกแมงมุมโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กจะไม่รีบตรงเข้าไปหาเหยื่อในทันที พวกมันจะรอจนกว่าเหยื่อจะหมดแรงก่อน หลังจากนั้นจึงค่อยๆเข้าไปหาเหยื่อของมัน และปล่อยของเหลวที่เป็นน้ำย่อยพร้อมกับพิษเข้าไปที่เหยื่อ ซึ่งนั่นหมายความว่ากระบวนการย่อยอาหารไม่ได้เริ่มต้นจากภายใน แต่เป็นที่ภายนอกตัวของแมงมุมแทน และจากนั้นเจ้านักล่าก็จะห่อหุ้มตัวของแมลงด้วยใยจนกลายเป็นเหมือนรังไหม ซึ่งเหยื่อจะถูกย่อยสลายอยู่ภายในนั้น หลังจากนั้นแมงมุมก็จะดูดน้ำย่อยที่ย่อยสลายแมงนั้นกลับเข้าไป กระบวนการนี้สามารถทำซ้ำได้หลายครั้ง คล้ายๆกับรีไซเคิลเลยก็ว่าได้ ทีนี้กลับมาที่ตัวคุณที่กำลังติดอยู่บนใยขนาดใหญ่กัน คุณรู้ดีว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว และสมองของคุณจะต้องคิดแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะตอนนี้รอบๆด้านแมงมุมตัวน้อยนับร้อยๆตัวกำลังคืบคลานเข้ามาหาคุณ พร้อมที่จะกินคุณเป็นอาหาร เวลาของคุณใกล้หมดเต็มที แต่ทันใดนั้นคุณก็หาทางออกมาจนได้ โดยการดิ้นออกจากเสื้อผ้าของคุณ และโดดลงไปในแม่น้ำ เย่ตอนนี้คุณแทบจะเปลือยล่อนจ้อนอยู่กลางป่าในมาดากัสการ์แล้ว แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าตกเป็นเหยื่อแมงมุมแล้วนะ คุณจ้องมองดูแมงมุมเหล่านั้นไต่ไปบนเสื้อผ้าของคุณ และห่อมันด้วยรังไหม และในน้ำนั้นก็มีฝูงปลาปิรันย่าล้อเล่นนะไม่มีหรอก แมงมุมบางสายพันธุ์จะใช้พิษที่รุนแรงเจาะเข้าไปในตัวของแมลงเพื่อย่อยสลายพวกมันจากภายใน แต่สิ่งที่เรียกได้ว่าโชคร้ายที่สุดของแมลงคือการเข้าไปติดอยู่ในกับดักของแมงมุมฟิโลโปเนล่าวิซีนาแม้ว่าแมงมุมชนิดนี้จะไม่มีพิษเลย แต่เมื่อไหร่ที่มีแมลงเข้ามาติดที่ใยเจ้านักล่านี้ก็จะรีบตรงไปที่เหยื่อทันที และทำการหมุนและดึงเส้นใยด้วยขาหลัง และพันตัวเหยื่อเอาไว้ในนั้น พวกมันใช้เส้นใยจำนวนมากที่ยาวถึง 140 เมตร ซึ่งยาวเป็น2เท่าของเครื่องบินโดยสารเลยทีเดียว แมงมุมชนิดนี้จะหมุนเหยื่อของมันราว 28,000 รอบในระหว่างการห่อหุ้ม เหยื่อที่อยู่ภายในก็จะถูกบีบรัดด้วยแรงบีบอัดและหลังจากนั้นแมงมุมก็จะค่อยๆหลั่งของเหลวเข้าไปในรังไหมนั่น และใช่แล้วอย่างที่คิดนั่นแหละ อาหารเย็นพร้อมเสิร์ฟแล้วใยแมงมุมไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่คอยดักจับแมลงเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับแมงมุมด้วย แมงมุมเกือบทุกชนิดมีสายตาที่แย่มาก แม้มันจะมีตา6หรือ8ดวงก็ตาม มนุษย์อย่างเราสามารถมองเห็นได้ทันที หากมีแมลงวันบินมาติดที่ใย ต่างกับแมงมุมที่กลับมองไม่เห็น พวกมันจะรับรู้ได้จากแรงสั่นสะเทือนจากเส้นใยเพื่อระบุตำแหน่งของเหยื่อ หรือเพื่อระบุตำแหน่งของใยที่เสียหาย นอกจากนั้นการสั่นสะเทือนจากเส้นใยยังทำให้แมงมุมรับรู้ถึงความชื้นในอากาศหรือความแรงของลม และแมงมุมยังรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของใยแม้จะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยก็ตาม เปรียบได้กับนักดนตรีซึ่งสามารถรับรู้ได้ถึงเสียงของเครื่องดนตรีที่ผิดเพี้ยนหรือเล่นโน้ตที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ที่ฉันพูดว่าแมงมุมเกือบทุกชนิดมีสายตาที่ไม่ดี เพราะมันยังมีแมงมุมบางสายพันธุ์ที่มองเห็นได้ดีพอๆกับมนุษย์อยู่ด้วย และหนึ่งในนั้นคือแมงมุมกระโดดที่วิสัยทัศน์ของพวกมันสามารถแยกแยะสีได้มากกว่าสายตาของมนุษย์ด้วยซ้ำ และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ พวกมันไม่ได้ล่าด้วยการใช้ใย แต่มันแค่รอเหยื่ออยู่เฉยๆ และเมื่อมีแมลงวันหรือเต่าทองมาเกาะบนดอกไม้ใกล้ๆ มันก็จะกระโดดขึ้นไปกัดเหยื่อด้วยเขี้ยวอันแหลมคมของมัน นักล่าตัวน้อยนี้สามารถกระโดดได้ไกลถึง 50 เท่าของความยาวลำตัวของมัน มันจะแค่ใช้ใยเพื่อให้ตัวเองตกสู่พื้นอย่างนุ่มนวลเพื่อเลี่ยงการตกลงบนพื้นโดยตรง หรือเพื่อกลับไปสู่ตำแหน่งเดิม หากพวกมันไม่สามารถจับเหยื่อได้ แต่คุณไม่ต้องกลัวพวกมันหรอกนะ เพราะความจริงแล้วเจ้าแมงมุมกระโดดนี้น่ารักซะจนมีหลายคนเลี้ยงมันไว้ในบ้านเป็นสัตว์เลี้ยงเลยล่ะ แมงมุมบางสายพันธุ์ใช้เส้นใยสำหรับการเดินทางไกลๆ พวกมันจะยิงเส้นใยออกไปเหมือนที่สไปเดอร์แมนทำ และก็ไต่ไปตามเส้นใยนั้น บางสายพันธุ์ก็ใช้กระแสลมเป็นตัวพัดพาใยที่เบาบางให้ลอยไป จนดูเหมือนพวกมันบินได้ไปตามลมเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีแมงมุมหมาป่าที่มันทั้งไม่กระโดดหรือใช้เส้นใย แต่มันใช้วิธีวิ่งล่าเหยื่อแทน ทำให้มันได้รับฉายาว่าเจ้าลมกรดแห่งโลกแมงมุม ต่างจากแมงมุมกระโดดอย่างสิ้นเชิง เพราะมันตัวใหญ่และดูน่ากลัว ถ้าพวกมันจับเหยื่อได้แล้ว มันจะฉีดพิษเข้าไป และที่ร้ายที่สุดก็คือแมงมุมชนิดนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาวะแวดล้อมที่มันอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นยอดเขาอันหนาวเหน็บไปจนถึงทะเลทรายอันแห้งแล้งและป่าฝน ส่วนคนที่เกลียดกลัวแมงมุมทั้งหลาย ควรจำไว้ให้ดีว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้คอยควบคุมจำนวนของแมลง ถ้าขาดพวกมันไปจำนวนของแมลงก็จะมีเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนอาจก่อให้เกิดความเสียหายและผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลี ข้าวโพด ผัก และผลไม้ต่างๆ จะถูกทำลายจนสิ้นซาก และส่งผลให้เกิดวิกฤตอาหารทั่วโลก ดังนั้นคิดให้ดีทุกครั้งก่อนที่คุณจะตีพวกมันด้วยรองเท้าแตะของคุณ มีแมงมุมประมาณ 45,000 สายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักอยู่ทั่วโลก แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันยังมีสายพันธุ์อีกกว่า 2 เท่าที่เรายังไม่รู้จักและไม่เคยพบเห็นมาก่อนอยู่ในโลกของเราด้วย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส